นี่ เบิ่งนี่ ทอดจั่งใดคืองามแท้ บัดเจ้าของทอดคือหมุน อยากรู้ไหมทำไมเขาทอดได้สวยขนาดนี้
เอาไปขายต่อเลย 40 บาท
ดูข้างหลัง
ขายกี่เหลาเลย 40
เนาะ
ขาย 60 บาท
นี่มาดูครับ กุ้งฝอยอยู่ในนี้ นี่ เบิ่งนี่ ทอดจั่งใดคืองามแท้ บัดเจ้าของทอดคือหมุนอุ้ยปุ้ย เบิ่งนี่ แล้วก็กวาดไปรวมๆ กัน เนี่ยเริ่มจัดทรงแล้ว นี่เริ่มเอากระชอน
เดี๋ยวโทรศัพท์กูเข้าไปในนี่
เออ ตกใส่น้ำมัน
ก่อนจะตกใส่มันต้องตกใส่แป้งก่อน ถึงจะ
ชิบหายเลยนะ
ใช่ไหม รถไถไปไถมาเราก็ล่วงกันจบเลย กรอบพอดีเลยอันนี้
ชุบแป้งทอดเลย ฟูเลย นะครับ สวยแล้ว ได้ขนาดเท่ากันทุกอันเลย เอาขึ้นสะเด็ดน้ำมัน ลุยไหม ดู ดู ดู
30 บาทเลยจ้า ของแท้ครับผม
แล้วก็กระชอนกดไว้ จะได้เป็นถ้วย ปั๊บอ่อนลูก
อร่อยไหม
อร่อยครับ อร่อยมากๆ เลย